มิสแกรนด์กำแพงเพชร ชุดเทวีศรีมหาโพธิ์เมืองกำแพงเพชร อุทยานประวัติศาสตร์เมืองกำแพงเพชร เป็นสถาปัตยกรรมในยุคสมัยสุโขทัย ชุดที่ออกแบบได้หยิบยกโบราณสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดกำแพงเพชร ตัวชุดถูกออกแบบให้มีความร่วมสมัย โครงชุดด้านหลังเป็นโบราณสถานวัดช้างรอบ เป็นวัดที่มีความสำคัญ เป็นเจดีย์ทรงลังกา รูประฆังกลม มีพระเจดีย์ใหญ่ตั้งอยู่กลางลาน มีฐานสี่เหลี่ยมที่ฐานเจดีย์เป็นรูปช้างครึ่งตัว เห็นแต่สองขาหน้า หันศีรษะออกจากฐานรายรอบเจดีย์ เป็นช้างทรงเครื่องจำนวน หกสิบแปด เชือก ระหว่างช้างมีลายปูนปั้นเป็นรูปใบโพธิ์ ออกแบบโดย นายจักรราช นาคราชวิจิตร ตัดเย็บโดยร้าน ที เค Chic Modern